เส้นทางที่ความงดงามเส้นทางหนึ่งและอันตรายมากครับ สวัสดีครับพบกับช่องผมเหมือนเดิมหนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ครับ นี่ครับ เส้นทางที่ผมเล่าฟังเมื่อกี้ เส้นทางลำปางงาวครับตรงออกพะเยา โค้งโคตรหนักครับ อันตรายนะครับเส้นทางนี้ มีโค้งหักศอกหลายที่หลายทางครับ แล้วกลางค่ำกลางคืนหรือว่าคนที่มาชินเส้นทางก็จะไปขับรถเร็วเด้อมาเส้นนี้ ครับ โอ้ไม้สักเต็มสองข้างทางครับไม้สักใหญ่ สักทอง นี่ครับ ทางเป็นโค้งครับ เมื่อกี้ผมจะถ่าย FC พอเขาถ่ายประตันเนาะ เดี๋ยวจะเจอศาลประตูพ่อผาเมืองครับ มีค่ายทหารหรือเปล่าค่ายฝึกทหารครับเนี่ย ไม้ใหญ่เต็มเลยครับธรรมชาติโอ้โหสักใหญ่ ครับ หาชมยากครับเนี่ย สักใหญ่อะ งามทั้งนั้นครับสองลายทาง วิ่งมาตรงนี้ผมรู้สึกว่าสดชื่นนะครับแบบ พอธรรมชาติต้นไม้ใหญ่ครับสบายใจเลยครับ โอ้ยไฟป่ามาต้นไม้ล้มครับ หน้าผา ไม้ใหญ่ล้ม ครับวิวทัศน์อันงดงามครับนี่เขา งามครับงามขนาดไม้ใหญ่กันนักครับ ทางเดียวนี้ธรรมชาติยังดีอยู่นะครับต้นไม้ต้นอย่างต้นไม้ใหญ่อย่างเยอะครับ โค้งครับ นี่ครับ งดงามครับธรรมชาติ นี่ ครับเดี๋ยวพาชม ศาลครับเดี๋ยวมีโอกาสนะผมจะมาไหว้ท่าน ครับนี่ มีตลาดนะครับเนี่ย ตัวพ่อผมพาเมืองครับนี่ ครับผมครับนี่อำเภองาว ครับอีก30 กิโลก็จะถึงงาวแล้วครับ ครับกล้องจะมานิ่งหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เดินทางไปเจอกันครับ ครับ ธรรมชาติ ครับผม เขาลูกนี้งามมากครับข้างหน้านะครับ เขาผาครับ สวยงาม นี่ครับ ลงเขา ทางลงเขาลาดชันครับ จุด นี่ครับ งามครับ สองไหล่ทาง โค้งแล้ว เอ๊ะ นี่ครับ โค้งจะหนักหน่อยครับ โอเคครับ ขออนุญาตขับรถก่อนดีกว่า เพราะมันอันตรายเนาะ โค้งมันหนักขนาดครับเนาะ นี่ต้องโค้งครับ ขออนุญาตพี่น้อง FC เอาขับรถก่อนนะครับ ฝากติดตาม ซับสไครบ์ในช่องผมด้วยนะครับ หนานซิ่งหนุ่มเหนือ Channel ขอบคุณครับ สวัสดีครับ